สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Greenkungz Channel นะครับผมเย่ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ลานจอดรถห้างแห่งหนึ่งเป็นห้างชื่อดังแถวราชประสงค์นะครับผมก็ไม่บอกนะว่าที่ไหนเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นห้างชื่อว่า World Trade Center มาก่อนนะเขาก็เปลี่ยนมาเป็น
แล้วตอนเนี้ย
Central World ครับ
เฮีย
ซึ่ง
ไร้สาระมาก
วันนี้จะพาทุกคนเข้ามาอยู่ในช่วง กรีนข้าวกันนะครับผมตอนนี้ก็ประมาณ 10 โมงแล้วนะครับผมเราก็จะมาต่อคิวกินร้านปิ้งย่างเกาหลีกันดูใน Twitter มาบอกคนต่อแถวเยอะมากร้านเปิด 11 ใช่ไหมเราก็เลยมาตั้งแต่ 10 โมงเลย
นี่คือร้านอะไรอ่ะ
Saemaeul Sikdang ไงเป็นร้านเขาเรียกร้านปิ้งย่างของเกาหลีที่แบบสาขามีเยอะมากแล้วก็เปิด 24 ชั่วโมงเลยเวลาคนไทยไปเที่ยวเกาหลีก็จะไปกินกันอะไรเงี้ยแล้วที่เกาหลีคือแบบอร่อยมากนั่นแหละเดี๋ยวมาดูกันว่าที่ไทยจะอร่อยเหมือนกันหรือเปล่า
เคยกินแล้วเหรอ
ไม่เคย
<laughs> เคยไปเกาหลีเหรอ
เพื่อนเล่ามาให้ฟัง
อ๋อ อ่า
เพื่อนใน Google น่ะไปกินกันดีกว่าครับ วันนี้นะครับผมก็คือวันที่ 3 ที่ร้าน Saemaeul Sikdang เปิดอย่างให้เป็นทางการวันที่ 3 ก็คือวันที่ 14 กันยายนแล้วตอนนี้ก็เป็นเวลา 10 โมงเช้านะครับผมเราก็มาต่อแถวรอแล้วที่ Central World นะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีใครเลยนี่ ยังไม่มีใครมาต่อแถวเลยรอดูละกันว่าจะเป็นยังไงจะไม่มีคนมาอย่างนี้จริงๆหรือเปล่า
คิวที่เท่าไหร่
น่าจะเป็นคนที่ 4นะก็วันนี้นะครับผมเมนูที่เราสั่งกันเนี่ยก็จะเป็น signature ของที่นี่ก็คือยอชักกูโกกิเป็นซอส spicy เขาบอกว่ามันจะเผ็ดๆหวานๆแล้วก็มีเป็นแบบว่ารสซีอิ๊วเกาหลีนะครับผมแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือซุปกิมจิ 7 นาทีอันนี้มาแล้วทุกอย่างคือแบบมาไวมากเราสั่งไปแป๊บเดียวมาเลยนี่ก็คือซุปกิมจิ 7 นาทีคือเขาใช้เวลาในการทำซุปทั้งหมด 7 นาทีแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือไข่ตุ๋นยังไม่มาเดี๋ยวถ่ายให้ดูเดี๋ยวขอชิมก่อนหิวมากเพราะมารอคิวตั้งแต่ 10 โมงเช้า
ขออนุญาตย่างนะคะ
นะเดี๋ยวเราจะมาชิมกันอันนี้เป็นหมูซีอิ๊วซอสซอยซอสลองชิมกันเลยดีกว่าชิมแบบเปล่าๆก่อนละกัน มันแบบว่ามีความแบบซอสมาเข้าไปในเนื้อเหมือนหมักมานานแล้วแต่ว่าตอนที่มาเสิร์ฟมันเหมือนไม่ได้หมักนานนะแล้วก็แบบว่าไม่กินถ่านอะไรเงี้ยหอมดีอร่อยดีครับแล้วก็น้ำจิ้มอันนี้คือซอสซัมจังอันนี้คือซอสที่กินกับหมูย่างเตาถ่านเดี๋ยวขอลองชิมหน่อย เหมือนเกาหลีอ่ะอันนี้เหมือนแบบน้ำจิ้มเกาหลีทุกร้านต้องมีอ่ะ
อันนี้วิธีการทานนะคะ คุณลูกค้านำใบงาค่ะ
อ้าว
แล้วก็เอาตัวหมูใส่ค่ะ แล้วก็เอากระเทียมใส่ แล้วก็จิ้มกับซอสอะค่ะอันนี้จะเป็นวิธีการทานแบบดั้งเดิมของเกาหลีอะ
<laughs>
นี่ครับ แล้วก็เอาหมูใส่ อ้าวผิดไปหมดเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แล้วก็ใส่กระเทียมแค่นี้เหรอครับ เราก็จิ้มเฮ้ยจริงเหรอเขากินแบบนี้เหรอออริจิ
หอมอ่ะรสชาติเยอะกว่าอร่อยอันนี้ดีคือวิธีกินที่ถูกต้องนะครับ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณครับอุ้ยมาอีกแล้วมันมาเร็วมากเลย
ขออนุญาต ไข่ตุ๋น
อุ้ย
วิธีการทานลูกค้าแซะด้านข้างนะคะเพื่อไม่ให้ชีสไหม้นะคะใช่ค่ะ
ครับผม อุ้ย หอมมากเลยอ่ะ ตักในเครื่องหมายบวก
ร้อนไหมอ่ะ
หอมอร่อยรสชาติก็ดีกับไข่ตุ๋นน่ะไข่มันแบบยุ่ยๆเละๆอ่ะแต่อร่อยดีละลายในปากขอบคุณครับ
ค่ะ
อันนี้คือซุปกิมจิที่บอกว่าเป็น signature อันนี้มีวิธีกินยังไงมีพิเศษไหมครับ
วิธีกินใช่ไหมคะลูกค้าตักตัวซุปใส่กับข้าวค่ะแล้วก็นำสาหร่ายไปโรยค่ะคลุกให้เข้ากันใช่ค่ะลูกค้า
อันนี้ป่ะครับ อ๋อโอเคได้ครับลอง เราก็เอาสาหร่ายคลุกข้าว กิมจิกิมจิอันนี้แบบเปรี้ยวๆหวานๆอร่อยดีครับ มาอันนี้เป็นแบบซอส spicy สดใหม่จากเตา กลิ่นเขาเรียกว่าอะไรกลิ่นเตาถ่านอะมันชัดมากเลยนะแบบได้กลิ่นแบบกลิ่นเตาถ่านทุกคำเลยอะ นุ่มนุ่มมากซอสมันแบบเข้ากันมากๆเลยเข้ากันดีเข้ากันทั้งคำอร่อยแต่เราลองกินมันแบบตามสูตรเกาหลีดีกว่าเราเรียนรู้แล้วรอบนี้เราจะไม่ทำผิด หอมอ่ะดีมากเลยอ่ะใครที่ไม่กินผักอะไรอย่างเงี้ยลองให้กินแบบนี้นะดีมันแบบครบคำอร่อย ครับด้วยความที่ เราก็ตื่นกันแต่เช้าอ่ะเนาะก็เลยแบบเหลือนิดหน่อยเรียกกินกันไปเยอะแล้วก็คือซุปกิมจิที่นี่เนี่ย มันจะเป็นแบบว่าเขาตัดทุกอย่างให้มันเป็นชิ้นเล็กๆแบบเละๆรวมกันอะไรเงี้ยเพราะว่าที่เนี่ยเขาต้องการให้เรามาคลุกข้าวมันแบบมันมีความเข้มข้นเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมาคลุกข้าวกินเขาเลยแบบตัดสับทุกอย่างมันจะได้คลุกข้าวกินง่ายๆอันนี้ก็ได้ความแบบแปลกใหม่อย่างหนึ่งได้ texture คนละแบบได้รสชาติแบบอีกแนวหนึ่ง แล้วก็หนึ่งอย่างที่ประทับใจมากๆเลยนะครับผมก็คือกีนชอบที่เขาเปลี่ยนตะแกรงให้แบบค่อนข้างถี่เพราะว่าแบบเวลาเราสั่งหมูที่มันหมักซอสมาเนี่ยมันก็จะแบบเกิดการไหม้ได้ใช่ไหมถ้าเราสั่งมาแบบซอสเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะค่อยๆเปลี่ยนให้เราตลอดไม่ต้องแบบเห็นว่าแบบมันจะเริ่มไหม้แล้วนะเขามาเปลี่ยนให้เราก่อนตลอดเลยซึ่งอันนี้แบบชอบมากอันนี้ดี ซุปสาหร่าย ถ้าแบบไปเกาหลีบรรยากาศเย็นๆแล้วได้ซุปอย่างนี้เนาะดีมากเลยเนาะบอกพี่เขาลดแอร์หน่อย แล้วก็อันนี้เป็นเมนู signature อีกอย่างนะครับผมนอกจากหมูบูโกกิที่ดังๆแล้วก็สั่งเป็นหมูสามชั้นนะครับผมก็นี้เป็นแบบว่าสั่งเป็น soy sauce มาเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่า มันหมูสามชั้นที่แบบปลื้มปิ่มอ่ะมันแต่ว่ามันแบบ มันนุ่มนุ่มอร่อยละลายปะมันละลายมันเขาเรียกว่าอะไรมันนุ่มอ่ะมันกินได้แบบเคี้ยวได้เรื่อยๆเหมือนแบบอารมณ์คล้ายๆคอหมูย่างที่แบบอร่อยอร่อยอันนี้คือแบบดีลืมบอกเลยว่าร้านนี้ก็กินเองไม่ได้สปอนเซอร์เหมือนกันนะทุกคน อุ้ยหยิบน้ำมากิน อย่างนี้วะ โอเค ตอนนี้ก็กินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมกับร้าน Saemaeul Sikdang นะครับผมสาขาแรกเหมือนเขาสปอนอีกแล้ว ก็กินไปแล้วรสชาติก็ถือว่าโอเคเลยรสชาติดีแบบอร่อย แล้วก็แบบชอบที่มันเป็นเตาถ่านแล้วก็ได้กลิ่นแบบเขาเรียกอะไรความเป็นถ่านทุกคำหอมดีอะแล้วก็
ความเป็นฐานติดมายังตอนนี้
ทำไมนะติดหัว
ความเป็นฐานติดออกมาอย่างข้างนอกแล้วติดตาติดหัว
กลิ่นออกมาเลยแล้วก็บริการก็ดีครับบริการดีชอบมากบริการรวดเร็วทันใจคือทุกอย่างสั่งไปปุ๊บอะทุกอย่างมาเสิร์ฟเร็วมากก็คือมาถ้าเอากล้องมาถ่ายด้วยคือแบบกินไม่ทันนะแบบมาพึบพับพึบพับพี่พนักงานแบบทำให้ทุกอย่างดีมากครับแล้วก็ในส่วนของราคาเนี่ยเรารู้สึกว่ามันเมื่อกี้กินมา3คนใช่ไหมทั้งหมดก็ 2,000 บาทก็ถือว่าสูงแต่ว่าเทียบกับคุณภาพของสินค้าการบริการแล้วอะถือว่าโอเคดีสำหรับใครที่อยากมาลองนะผมก็มาลองกันได้นะเพราะช่วงนี้ยังไปเที่ยวเกาหลีไม่ได้แต่มากินที่นี่ก็เหมือนแบบกินที่เกาหลีเลยรสชาติเหมือนกันบรรยากาศเหมือนกันถามว่ากินเคยกินที่เกาหลีไหมไม่แต่ว่าเพื่อนบอกมาว่าเฮ้ยมันเหมือนซุปกิมจิเอยอะไรเอยใช่ไหมนะโม
ใช่
เหมือนใช่ไหม
เหมือนซุปสาหร่ายเหมือนซุปกิมจิเหมือนหมูเหมือน
อย่างเดียวที่ไม่เหมือนคือ
โต๊ะข้างๆ ไม่เหมือนมันไม่มีโอป้า
<laughs> ตอนที่คลิปนี้น่าจะออกอ่ะก็คือที่ร้านน่าจะมีให้จองออนไลน์แล้วแหละก็จองออนไลน์มาได้นะครับผมแต่ว่าถ้าใครอยากมาแบบ walk in มาอยากวิ่งเสี่ยงดวงแบบกินดูก็แนะนำให้ว่าขับรถขึ้นมาจอดที่ชั้น 7 นะครับผมแล้วก็ตามมีตามกรรมนะครับผมว่าใครจะถึงคิวก่อนโอเคไปแล้วใครชอบคลิปนี้ยังไงนะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย